ตำ
งวดที่ผ่านมาแม่ปานโชคดีนำหมู่บ่ค่ะคือว่าบ้านนี้ถือหมดบ้าน700เนาะ
บ่ถือแต่เสาหัวพุ่นว่า
ลูกสาว
ค่ะ
บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
แม่ปานไปไสมาคือบ่อยู่บ้าน
เฮ็ดแต่ไร่ออกไปเฮ็ดสวน
อืม
บ่ค่อยได้เข้ามาหาหมู่เด้
อ๋อไม่ใช่ลูกสาวถือ
จ้า
ลูกสาวมาถื
จ้า
อ3 งวดนำเขาคือกัน
อืมถึก3 งวด
ลูกสาวถูก เรียนกัน3 งวดคือกันแต่ว่ามาได้หลายนำเขางวด
อืม
00นี่ล่ะ
จ้ะ
อ๋องวด 00
700
เทวดาถือเลขพุ่นน่ะ
700 เลย
มาได้เลข3ตัวมาได้นำเขา50 บาทแล้วก็มาได้เลข2ตัวอีก
อืม อืม
ลูกสาวน่ะ
จ้าจ้า
จ้ะ
ได้
คันแม่บ่อยู่หัวอยู่สวนมาเข้าบ้านนำหมู่นี่มันเสร็จแล้วเนาะ
ก็ได้คือกันมักเลข3ตัวอยู่แล้วกับมักเลขเบิ้ลแม่มักเลขเบิ้ล
อืม ซื้อง่ายแม่น
มันซื้อง่าย
เออ
บ่ค่ะ
มักเลขเบิ้ลอยู่แล้ว
งวดนี้ฝันไปแม่
แม่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่ารถมา รถอีสมมาต่ำกำแพง เขาหน้าบ้านลูกสาวเลย
มันแล่นเข้าในบ้านเลยบ่รถ
บ่แล่นต่ำกำแพง ทะลุไปหาเฮียนหลานน่ะ
จ้า
แล้วก็กลับมาต่ำทั้งเงินเฮียนนั่นลูกสาวอีก
อื
แม่ก็เลยว่าเอาคือมาต่ำอยู่แต่หม่องเก่าแต่กลับมาต่ำหยังอีกดูแท้แม่เลยว่าจังซี่เลยเอิ้นคนมาขับเอา
ม จ้า จ้า จ้าเอามัน
รถบ่มีคนขับ
บ่มีคนขับ
มีทะเบียนบ่แม่
ว่ารถนั่นเป็นรถสีส้มหักจักเป็นรถผู้ใด
อืม
บ่มีคนขับว่ามันเบรกบ่อยู่ แล่นมาน่ะ
อืมจ้ะ
บัดนี้นั่น เป็นเฮียนหลังนั้นมาขับเอาว่ามาเร็วๆแน่ก็เลยว่าสิเบิ่งมันมาส้นมุนหมดแล้วแม่ว่าจังซี่เมื่อคืน ฝันเกี่ยวแต่เฮียนลูกสาว
เฮียนลูกสาว
จ้ะ
เราเฮียน ใบไผ่อยู่อันนี้ใบไผ่อยู่น่ะค่ะ
ไอ้ไฟอยู่ในหน้าผาก
เราเฮียนแม่อั่น เฮียนข้างๆบ้านเลขที่หยัง
พุ่นเฮียนย่างพึ่งติ
จ้ะ
จัก
แต่ว่าเฮียนลูกสาวบ้านเลขที่หยัง
มันลูกเฮียนลูกสาวบ่แม่น57
57เป็นเลขสองตัวบ่ค่ะ
เลข3ตัวอยู่เด้อันตัว3ตัวใดบุอยู่เสื้อ2หรือ6นี่ล่ะเห็นมันเว้าอยู่มื้อเช้านี่657คือว่าจังซี่
657
จังว่า แม่ถาม
บ้านเลขที่657
หมู่ยังจ้ะ
จังว่า หมู่4
หมู่สี่
657หมู่4
เอาตัดเอาในหันเลยเนาะสามตัว สามตัว อันแต่ว่ารถบ่มีคนขับติแม่
บ่มีคนขับ
มีทะเบียนรถบ่จ๊ะ
อันในฝันน่ะแม่ก็บ่เบิ่งบ่เห็น
อ๋อจ้ะบ่ได้เห็นทะเบียนรถเนาะเห็นแต่รถ
ก็มีแต่ว่ารถมาต่ำ
รถอีส้มรถไทยเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ
จ้ารถอีสุ บ่มีคนขับแต่ว่า
ในฝันก็บ่รู้ว่ารถไผ
รถน่ะ บ่ฮู้ว่ารถไผ
คันรู้ว่ารถไผเรายังสินำไปเบิ่งทะเบียนมันเนาะ
แม่นๆจ้ะ
จ้า
อันนี้บ่รู้ว่ารถไผ
ว่าบ่แม่นจักรถผู้ใดน่ะกันว่าบัดมันเบรกบ่อยู่มันทะลุมาเลยมาต่ำน่ะ
แม่นเนาะ จ้ะ
ม
แต่ก็ถือมาเขามา3งวดแต่ละลูกสาว
ลูกสาวเพิ่นถูกเลขมา3งวดซ้อนเลยพี่น้อง
อืม
เราก็ลองเบิ่งเผื่อ
เจ้าของบ้านนี่บ่แม่บ้านหลังที่แม่ฝันว่า
อืม อืม
นี่
รถชนอันบ้านเพิ่น
บ้านลูกสาว
อื
จ้ะ
ม
ติดกันนี่ล่ะนี่หลังนี่
จ้าจ้าจ้า
อันนี้ถือน้ำกันเขาก็ถือน้ำกันแต่อันก็มีนี่แหละถือน้ำถือเลขน้ำกัน
อืมจ้ะ
อืม
เราก็มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิเข้างวดที่4บ่พี่น้องอะ
ดวงเขาก็สิเข้ากันตัว แม่ก็บ่ค่อยมาหาหมู่
แล้วแม่ถามเพิ่นบ่ฝันเกี่ยวบ้านเพิ่นว่ารถโดนชนนี่เพิ่นได้เลขบ่งวดนี้ถามเพิ่นบ่
แต่บ้านเลขที่เขานั่นล่ะ
โอ้เพิ่นก็ได้ตัวนี้อยู่แล้ว
หา
เพิ่นก็สิซื้อ57คือกัน
57
แสดงว่าเน้น57แม่นบ่
เน้น57
เอาเน้น57
เพราะว่ามันตรงกัน
อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่ข่อยก็57ตัวแม่ว่าซั่น
จ้ะ
แม่มาเว้าสู่ฟัง
อืม
บ่แน่เนาะ
ว่ามาส้นกำแพงอยู่หน้าบ้านโต
ฝัน
หมู่เขาเจ้าก็มีแต่ถามบ้านเลขที่เท่าใดถามบ้านเลขที่
จ้ะ
บ้านเลขที่ 657หมู่4ตัดให้แล้ว65
เรือนเลา
67 57เน้น57เด้อพี่น้อง FC นะคะ
เนาะก็มีแต่นี่
ได้ลอตเตอรี่จักใบแล้วแม่ ฝันเมื่อคืนนี่บ่
แม่บ่ซื้อดอก การเพิ่งคืนนี่
อืมเพิ่งฝันเมื่อคืนนี่มื้อนี้บ่ทันมีคนมาขายเนาะ
บ่
มาขายมี657นี่ดึงเลยแม่นบ่
<laughs> สิซื้อนำเพิ่นอยู่ตั่วเพิ่นเสี่ยงดวงนำเพิ่นเนาะ
อืมเผื่อมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
เคยเห็นอยู่เด้อั่นเขาเจ้าฝันเกี่ยวบ้าน
แม่ปานเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นพี่น้อง
อันผู้ลางคนซื้อถูกฮอดรางวัลที่หนึ่งพู้น
อืม
มียายหนึ่งฝันว่าหนอนขึ้น ออกเลขบ้าน ถ้าฝันเกี่ยวบ้านบางครั้งเขาเจ้าบ่ฝันที่ว่าพายุแหมพายุมาแล้วอั่นพายุโซนร้อนมาเรือนพังเขาเจ้าซื้อเลขบ้านได้ฮอดรางวัลที่หนึ่ง
อืม
แหมเพิ่นตัดไม้เด้อพี่น้อง
เสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นตัดไม้
เห็นบ่ว่าหันนนทิยาว่าฟ้าวสัมภาษณ์จักหน่อยเพิ่นเอาน้ำมันมาเติมแล้วเพิ่นตัดไม้เนี่ย
<laughs> อืม
มันสิสัมภาษณ์บ่ได้ อืมปลูกผักขายแม่นบ่ค่ะอยู่โน่นนั่น
นี่ ต้องขายเขียวๆนี่
อื
เออ
ม
กะหล่ำดอกบันผักกาดห่อ
ขยันให้เนาะ ขายนำบ้านเรานี่บ่
ขายนำบ้านเรานี่ล่ะ
ขายดีอยู่แม่นบ่ค่ะ
ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็เพาะยามมื้อเช้า
แล้วถั่วลิสงบ่ได้ปลูกนำเพิ่นบ่
นี่ติ
จ้า
ปลูกพุ่นตั่วน่ะ
แล้วเพิ่นปลูกปลูก
ปลูกคือกัน
บัดนี้ยามนั้นน่ะเอาไปต้มขายช่วงสงกรานต์แม่นบ่
ฝากนำ
อยู่บ้านพวกหนูต้มขายสงกรานต์ขายดีดี
อัน ต้มขายก็ต้มเขาเจ้ามาซื้อมาไปต้มก็มี
ถุงละซาวละซาว ต้มอยู่กลางดงขายดี
อืมจ้ะ ก็จะมารับถึงซื้อฮอดสวนเนาะเจ้าเนาะ
คันเพิ่นจะอันเขาเจ้าบ่มา
ปิดเท่าใดบัดนี้ยามนั้น
เขาเจ้าตากแห้งปิดละ300
เอ้าบ่ได้ขายอั่นสดๆเอาไปต้มเลย
ขายสดก็ปิดละ300
อืม
โอ้ได้ดีเนาะจ้ะเนาะ
ขายเดือนใดสิได้มาซื้อเดือนเมษาบ่หรือเดือนมีนา
ก็สิบ่
ใส่สงกรานต์นี่แม่นบ่ใส่
เดือนหน้านี่บ่
เดือนหน้าเดือนมีนา
สงกรานต์เดือนมีนา
จะเป็นมีนาแต่ว่านี่ปลูกก่อนหนังแหน่อยู่นี่ หนังไอ้เต้นปลูกก่อนอยู่
ส่วนมากเขาเจ้าขายอั่น
ช่วงนี้ล่ะ
ที่ว่าอาเพิ่นว่าเขาเจ้าจองข้าวโพดเขาเจ้าก็จองซุมที่เขาเจ้าไปต้มขายแหม
อืมเขาเจ้าจอง
ต้มขายตลาดกลางดงเขาเจ้าจองจั่ง
อื
เป็นตาเฮ็ดอยู่เดะเนาะมีคนมาจองไว้แล้วเราบ่ต้องยากไปหาส่งเนาะ
แม่นๆจ้ะ ปลูกข้าวโพดก็มีคนจอง
บักทั่วดินมันขายง่ายแม่นบ่ได้ขายหมากดิบก็ตากไว้ก็บ่อึดแต่คนมาซื้อ
อืม
จ้ะ
เขาเจ้ามอเตอร์ไซค์มาหาซื้อไปคั่วก็
อันนั้นเพิ่นปลูกยังแม่เป็นหลักๆ
อืม
ขายง่ายเขาเจ้าปลูกบักแตงมันนะเลยเป็น
นะ อืม
ป๊าดปลูกฮอดแตง
เคี้ย
คนขยันเนาะคนขยันอยู่ไหนก็ลำบากกัน
ขยันให้เนาะ อยู่ไหนก็บ่อดตายเด้อคนขยันน่ะ
เอ้ยพี่น้องคนปลูก
ลำบากก็ลำบากมีเงินเนาะบ่ได้
คุณพี่น้องเบิ่งเด้อพุ่นเนาะ
ลำบากบ่มีเงินนะ
คนปลูกกันเต็มอยู่นี่
ก็ปลูก
เพิ่
ปลา
อยู่
นเฮ็ด
ข้าวโพด
ปลูกกินมันหลายก็ขาย
เกษตร เกษตร
มีข้าวโพดมีหยังมีถั่วดินพี่น้องนะเขียวๆเป็นถั่วดินเด้อพี่น้อง
ไป
ถั่วลิสงกับข้าวโพดแตงกวาแตงร้านผัก
มีทุกอย่างอยู่บ้านเพิ่นพี่น้อง
ส่งตามบ้านขายตามหมู่บ้าน
ขาย
อ้าวสรุปแนวทางของแม่ปานนะคะ ลูกสาวเพิ่นถูกเลข3งวดซ้อนแล้วแม่ปานค่าเฮ็ดแต่เกษตร บ่ได้นำหมู่งวดนี้แม่ปานฝันออกคลิปเลยฝันเกี่ยวบ้านลูกสาวว่ารถไถนาสีส้มแล่นมาชนนะคะชนแล้วชนอีก เลขบ้าน657หมู่4นะคะตัดให้แล้ว6557 67แม่แล้วบอกว่าให้เน้น57นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ขนาดมานั่งให้สัมภาษณ์ยังห่วงสวนอยู่พี่น้องแงกเบิ่งแตะผักย้านคนลักผัก บ่มีคนลักเด้อ กลางวันแสกๆอ้าวให้ FC โชคดีนำเด้อ
ถูกดีสู้คน เดี๋ยวมาม่วนนำกัน
แต่ว่าแถวนี้เขาเจ้าบ่ลักกันดอกเนาะซื้อ
เพิ่นว่าถ้าออกเลข57งวดนี้พี่น้อง
มันนั่น
เพิ่นว่าบ้านเพิ่นนี่สิเป็นหมู่เป็นงานเลยเพิ่นนะพี่น้อง
อัน อยู่ใกล้บ้านก็บ่มีคนรักดอกแค่อยู่ไกลก็รักคือกัน
อืม
รัก ขโมยหลายอยู่แต่นำบ้าน
อืม
เขาไว้ตักเขาไว้นอกบ้านก็บ่ได้เด้
ฮะ
แบกไปเลยเด้
ตักข้าวใส่ซอบแม่นบ่
ตักเขาไว้ว่าสิไปสีกลับมาบ่เห็นซ้ำ
อ้าวก็ยังมี
<laughs> ลักไว้เถอะเด้
เอาจังว่าแต่
ทานแต่ทานก็ลัก
ทานก็ลัก
ลัก
ข้าวก็ลัก
เขาก็ลัก
ลักแนวใดบ่ว่าดอกลักข้าวบาปแท้เดะเนาะอืม
บาปเด็กน้อยคุมื้อบ่สนบาปเวียนเนาะ
อ้าวให้ FC โชคดีแนวทางของแม่ปานนะคะ